สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมากินน้ำผึ้งเดือนห้ากันนะครับ นี่ หลานชายเอามาฝาก น้ำผึ้งเดือนนี้มันจะอร่อยมากๆ น้ำผึ้งเดือนห้า สุดยอด ลองทดลองดูนะครับ มันจะอร่อยแค่ไหน น้ำผึ้งนะครับ ดูดิ นี่สีมันจะเป็นแบบนี้เลย สีเหลืองนะ นี่สีเหลืองแบบนี้เลย น้ำผึ้งทั่วไปที่เขาขายเนี่ยเขาผสม อันนี้ไม่ได้ผสม มาจากรังของมันเลย น้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งจริงๆ สุดยอด น้ำผึ้งเดือนห้าเป็นอย่างนี้นี่เอง อร่อยครับ ยกให้เดือนมีนา ช่วงนี้เราได้กินอะไรๆ ที่เป็นของป่า ทั้งผักหวาน ทั้งไข่มดแดง เพียบเลย ดูแล้วมีความสุขมาก คุ้มค่ากับการมาอยู่เมืองไทยในปีนี้มากนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไร ลุงชายพากินพาแอ่วจะพาไปกินนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้า สุดยอดมาก หลานชายมาฝาก ขอบคุณมากครับ